แม่เอ้ยแม่จ้าพุทโธ พอพอน้องเชื่อแล้วว่าน้องชายชนเสียแล้วครับพี่นุ้ย แล้วน้องปล่อยเชื่อใจแต่น้องไม่เอาไปซ่อมมัน มันนึกว่าหัวเทียนโบดน้ำกุศล หรือคลั่นนะ เอาเธอไม่เป็นไรลูกนะพอสายชนสบายใจได้เลยลูก ไอ้ความจนมันไม่ใช่ปัญหาความจนไม่ได้ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการให้คะแนนก็พอไอ้คะแนนที่พ่อจะให้เนี่ยมันออกจากหัวใจของเจ้าว่าเจ้าทั้งสามคนที่จะกล่าวสุนทรพจน์ได้ดีสักแค่ไหน คนไหนกล่าวดีที่สุดคนนั้นแหละที่จะได้ครองจิตใจลูกหญิงของพ่อ นะพ่อจะให้เวลาเจ้าคนละหนึ่งนาทีลูก แต่เอาอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าพอให้เจ้ากล่าวขึ้นมาลอยๆเนี่ยไอ้คนที่มันมีสุภาษิตหรือมีคำคมหรือว่ามีคำพังเพยอยู่ในตัวเนี่ยไอ้คนนี้มันจะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นพ่อขออนุญาตมอบหัวข้อให้แต่ละคนผมจัดแน่จริงในล่วงนี้ใจห้องอย่าเป็นที่นี้วื้อ ยุติธรรมไม่ใช่ผ่านโรงที่เล่า ก็เป็นเจ้าคนไหนคนต้องมีความยุติธรรมกับทุกคนเลย อย่าม่อมพอหมอเปลือ พอณัฐพลไปเจ้าค่ะ พ่อต้องการให้เจ้าพูดเรื่องลืมลูก เรื่องลืมใช่ ว่าการลืมตัวเนี่ยมันจะดีมันจะมีโทษยังไงพูดได้ไหมลูก ได้พี่เจ้าค่ะอ๋อ พ่อชาญรงค์พระเจ้าค่ะพูดเรื่องบุญกรรม เจ้าเชื่อบุญเชื่อกรรมไหมลูกเชื่อพระเจ้าค่ะแต่เชื่อพูดเรื่องบุญเรื่องกรรมนะให้พอได้รู้ซึ้งว่าไอ้บุญกรรมนั้นมันเป็นยังไงทีนี้สำหรับพอสายชนพระเจ้าค่ะ พอต้องการให้เจ้านี่พูดเรื่องการติฉินนินทาลูก ว่าการติฉินนินทานี่มันมีคุณมีโทษมีประโยชน์ยังไงพูดได้ไหมได้พี่ค่ะ แม่ตรงประเด็นแล้ว เออเพราะแม่มันช้ำนินทาเพื่อนอยู่นี่ เอออันมึงรับโลจะกำนั้นเลยกว่าซื้อ โอ้ไม่บายตรงประเด็นเลวตรงประเด็นเลวไม่แพ้เลยถ้ามันนั้นเอาเลย เอาเลยไม่แพ้อยู่แล้ว เอานั้นเชิญลูกนะพอจะขอให้เวลาเจ้าคนละหนึ่งนาที สำหรับกล่าวสุนทรพจน์พอจะเป็นกรรมการแต่เพียงลำพังเอาเชิญลูกเชิญ นั้นลูกขอพระบรมราชานุญาตไปก่อนเอาเชิญลูกเชิญ น่าลืมอะไรลืมได้แล้วมิตรกัดข้องแต่ข้อรองอย่าลืมตัว จะทำให้เรานี่มัวมอง ลืมจับสิ้นลืมติ้นนะลืมกูครองลืมเมืองทองหัวควาย บอกว่าไม่เป็นไร ยังได้กลับรับขึ้นหน้าอื่นได้แล้วนะพ่อนะ ความเสียหายไม่มีนะที่ตรงไหนนั่นเลย แต่ลืมตัวชั่วจากความสิ่งใดทอดไป ภายหลังพอประดังเกิน จริงลูก ไอ้คนเรานะก็บอกว่าลืมอะไรก็ลืมได้แต่ว่าอย่าลืมตัว คนลืมตัวนี่เขาบอกว่าอุปมาเหมือนวัวลืมตีนไปยังก็เออเก่งลูกเก่งเก่งนะ เก่งมากดีลูกดีพอณัฐพลลูกนั่งตามสบาย นะคะแนนเต็มสิบนี่พ่อ พ่อให้เจ้าสัก ให้เจ้าสักสักสิบคะแนนลูก
ร้อยห้าบาทโตโตอาคุ้มดิ ร้อยห้าบาท ร้อยห้าบาทต่ออาคุ้ม แม่นี่พ่อโอ้ควงไปไหนฮะ ต่อร้อยห้าบาทจากอาคุ้มเดี๋ยวเบียร์ถือพลูที่ ไม่ร้องมั่งโมประลัง
เดี๋ยวใจแต่กวางกองกูก้อนตา กวางกองกูเลยตัวเดียวพอกูร้องไม่ร้องเลยกูต้อยปลัดร้องนะ หากองกูแรงก้อนตา เอาเชิญพ่อนะพ่อชาญณรงค์เชิญสิลูก ให้เต็มที่เลยลูกไม่ต้องกลัวเขา พระเจ้าค่ะนั้นลูกขอเอ่อพระบรมราชานุญาตเชิญลูกเชิญ นะทำบ่อปลานากุ้งปอนามุงอาสับ ทำบ่อปลานากุ้งมุงอาสับค่าทุนยับปนปีมีมากเลย ได้กำไรเป็นเศรษฐีมีมากมายเป็นเรื่องไม่เที่ยงแท้ น่อมีแน่นอน ทำนาบุญการทานปราสาทหนักทำตามหลักธรรมาพอนะ นอปลาเต่าซ่อน เราสร้างสิ้นภาวนาจะท้าวรพระเจ้าตอนสุดท้าย มักจะได้นิพพาน โอ้เก่งลูกเก่ง <laughs> นิพพานนิพพานคืออะไรเลยลูก นิพพานคือการหลุดพ้นไม่เจ้าค่ะ ไม่คล้องแวะอยู่ในวัฏสงสารองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นบุรุษ แห่งโลกที่ทรงเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานเป็นคนแรกเออเก่งลูกเก่งเก่งเอาไปนั่งลูกไปนั่งนะเก่งเหมือนกันเนี่ยนะเอออ้าวคะแนนเต็มสิบ เอา เอาไปสัก สักสิบคะแนนลูก
ร้อยร้อยห้าบาทโรงยี่สิบกุ้มว่า ห้ากุ้มมีแดง บานุย นุย บานุย โมตอลงแพ้ไปแล้วป่ะ เร็วแรงนะ โอ้ย เร็วให้คะแนนทิพย์จังตรงคุณ ทำได้ค่อยอย่างนั้น
จะไปรั่วกับกูแล้วเลยเดียว โมนิ่มได้ทิพตังไว้เลวบายใจเลว ใส่ไว้ในพกเลวยังคงเรา ใส่ชนครับ ว่าเรือ เรือ แต่พี่ทองว่าไงอ่ะโอ้ เอาซ่ามาแต่ว่างน้ำวุ่นสู้ไม่สู้หรอ สู้สิครับเออสู้เลย มาแต่นู้นแต่ไม่สู้ไม่บัดซี่ตายสู้นะ ครับเออ มึงเป็นนักกีฬากูเป็นกองเชียร์ขอบคุณครับพี่ทองที่ให้กำลังใจเออกำลังใจสำคัญนะคนเรานะถ้ากำลังใจดีแล้วมันเท่ากับหนาไปเร็วครึ่งนึงสู้นะ สู้กับเออสายชนสู้สู้ สายชนสู้ตาย สายชนว่ายลาย สายชนสู้สู้ ด แม่มลมมันว่าแม่ตีนกำกูแล้วมัน น่ากลัวเวอร์ชีเลเดอร์เวอร์ เอาเชิญลูกเชิญนะพอสายชน สู้กันนะลูกนะไปเจ้าค่ะ มาเข้าตำนี้ตีจินนินทาเรื่อง อย่าแข่งแข่งคำข่าวการพอนาตาท่านใน น่าก็เปรียบเลยย่อใหญ่ก็ใหญ่ไผ่เกิดจากใจเรานี่น้อเมียตา อย่าแค้นเครื่องกุ้นเครื่องในเรื่องที่เกิดจำไว้ถ้าใจมัน ลาจะมัดปะนา เพราะมีเหตุพลลำนาติตามมาเข้าหนึ่งตาลองคิด ว่าเราผิดอย่างใด เออใช่ลูก ส่วนมากคนเรานะมักจะไม่คิดถึงตัวเองไปเจ้าค่ะ โทษแต่คนอื่นว่าคนอื่นเขาทำผิดจริงๆเราผิดแล้วไม่เห็นไม่เห็น ความผิดของคนอื่นโดยโภชนาไปโฆษณาว่าเขาผิดอย่างใหญ่โต เลือดก็ออกนิดเดียวไปบอกว่าเลือดทะลักไหลก็ใช่เลยลูก เพราะฉะนั้น ไอการนินทาว่ากล่าวนี่ มันเป็นกันอยู่เป็นเรื่องธรรมดา พระปฏิมาในอุโบสถยังถูกนินทาเลยเออเก่งไปลูกไปไปนั่งไปนั่ง เก่งไม่สมจนนะเออคะแนนเต็มสิบนี่จะเอาไป เอาไปสัก เอาไปสักสิบคะแนน ร้อยแปดกับ ร้อยแปดตอนนั้นคุ้มมันบอกกับร้อยร้อยแปดกับร้อยแปดมันบอกกับร้อยแปดต้องคุ้มอะไรร้อยร้อยแปดกับร้อยแปดอะไรครับครับ แม่งไปต่อร้อยแปดจะเป็นดินแล้ว พอมันตายหุ้งจริงคนพอทีวะอย่างนั้นมองพอให้ผู้จังจ้ามคนจังจ้ามชิปใช่ จะได้ไปให้คะแนนยังไงเนี่ย เรามีธิดาคนเดียวมีลูกสาวคนเดียวนะ สามคนเนี่ย แล้วจะไงใคร ฉันไม่รู้จะตัดสินยังไงเขาเป็นคนเก่งจังนั้น แต่เธออย่าตกใจเลยเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันลูก พอยอมรับว่าลูกทั้งสามคนนี้เก่งมาก วาทะแต่ละคนเนี่ยจะมีวาทศิลป์กันทั้งนั้น คำพูดของเจ้าแต่ละคนถ้าพามาแยกพามาแยะเนี่ย เชื่อในเหลือเกินว่ามันจะต้องซ่อนเร้นเอาไว้ซึ่งสิ่งที่จะลงใจสิ่งที่ทำให้จิตใจของพ่อนี่มันได้ ได้ชุ่มใจยิ่งขึ้นนะ นั่นพ่อขออนุญาตลูกเอาคำพูดของเจ้าทั้งสามคนนี้ไปขบคิดคืนนี้สักหนึ่งคืนไปวิเคราะห์ไปแยกไปแยะ และพรุ่งนี้เช้าพ่อจะให้คำตอบว่าใครคือผู้ชนะ ผู้ชนะคนนั้นเลยจะได้เขาแต่งงานกับลูกหญิงของพ่อคนที่แพ้สองคนจะต้องกลับบ้าน ว่าแต่ว่าเจ้าทั้งสามนี่จะยอมรับพ่อไหม หืม รับพะยะค่ะ ประชานรงค์ลูก รับพะยะค่ะ สายชนขัดข้องไหมลูกไม่พะยะค่ะดีแล้วลูกนนเรือนรับรองสามหลังก็จัดไว้แล้ว พ่อนึกแล้วลูก ว่าอย่างน้อยที่สุดเรื่องอย่างนี้อาจจะต้องเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ให้เจ้าไปพักผ่อนนะพักผ่อนให้สบายแล้วพรุ่งนี้เช้ามาเจอกับพ่อที่ตรงนี้ไปเจ้าค่ะนั้นลูก ลูกขอพระบรมราชานุญาตพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงนะเก้าโมงลูกเจ้าค่ะลาแล้วครับเสด็จแม่ ณัฐพลไปเจ้าค่ะเก้าโมงลูกนะ ไปเจ้าค่ะลาเลยครับองค์หญิง ค่ะเชิญเถอะ อ่ะพี่นุ้ยมาทางนี้
ไม่รู้แหละ ให้เลือดไป เรื่องปันนี้มันต้องมีสิ้นสดสิ้นโสดโสดสิ้นบุญกันมั้งเอ๊ะ ขณะแต่สั้นจะติดจุดที่ทำเหยียดแม่มจากสิ้นอย่างโสดตั้งหกสิบล้าน แม่มกันที่ทุกคนอย่างพอเลย ไอ้นี่ก็อัดเข้าไปเลยสักล้านสองล้านที่เจอได้ไหม
ม่อมพอกับว่าไงนุ้ยผมมีไปปักป้อนกับเอาเชิญด้วยเชิญนะพรุ่งนี้เช้าอย่าลืมนะบอกณัฐพลมาเก้าโมง ไปเจ้าค่ะเดี๋ยวว่าม่อมพอกับนี่ม่อมพอเป็นกรรมการเจ็ดชวน แสดงว่านุ้ยไม่เชื่อเชื่อกับไม่เชื่อพระเจ้าแผ่นดินไม่เชื่อเจ้าเมืองเดี๋ยวเชื่อก็ เชื่อจีจุดแล้วครับ เจ้าว่าที่ม่อมพอว่าผมว่าเป็นดวงว่าม่อมพอไม่รู้ว่าชอบไก่ชนไหม อะไรนะไก่ชนครับ ไก่ชนครับไก่ชนอะไรอ่ะ คือปนี้เนี่ยกับผมบายปลายผมมาตัวเอามาจากเมืองมิน มามาจุ่มกับแม่มที่เรือนผมเฮ้มอมปอเออซ้ำกรอกโพตัวเดียว เรื่องอ้างเข้าเข้าจัดไม่รุงไม่ขั้น นี่ก่อนที่ผมมาผมวางผมมอมปอเคยปอก้นเต็มบ่ดีมอมปอเจอมากับว่าบินที่แทงเจ็ดรู เวลาขั้นเจ็ดคุก เคยว่านก ถ้าว่าม่อมปอผมให้ครับให้ม่อมปอแล้วให้โดยไม่คิดมูลราคาเลยหนุ่ย ไอการเล่นไก่ชนนะมันเล่นการพนันมันผิดศีลธรรม มันบาป ใครบอกว่าบาปก็ อ้าวแล้วทำไมไม่บาปล่ะนุ้ยเคยเห็นไหมไก่ชนบางตัวตายมีไหม มีครับตายจิตบอลนั่น ไอตัวที่ชนะไอตัวที่ชนะบางทีก็เชื่อเฉนเหยียบเมียก็ไม่ได้ครับ ไอตัวที่แพ้บางทีไม่ตายจิตบอลไปถึงเรือนเจ้าก้องขวัด เอาต้มเคย บาปไหม บาปครับ แล้วมีการเล่นพนันไหมนุ้ยเล่นครับ จำนำหน้าจำนำเรือนค่ายสวน พาไปเล่นเคยครับ ผิดไหมนุ้ยผิดครับ ผิดกฎหมายผิดกฎหมายฆ่าสัตว์ผิดศีลอ้าวเล่นกีฬายังไง โอ้ เหยียดมันเป็นยังไงเปรตนกกูเร็ว ใครโกหกอ่ะไอ้นอกอ่ะ นอกไหนนอกเทียนทอง นอกเทียนทองตอนเป็นมอต่อหนึ่งแกบอกว่าแกเปิดให้ชนทั่วประเทศ ไม่ต้องขออนุญาตเพราะว่าเป็นกีฬากีฬาอะไรมันบาปอ๋อฮอกชิงไอ้พี่อัน ตายโอ่งไปนี่ ฮอกโรบ่ที อ้าวนั้นไปพักผ่อนลูกนะ ลูกกราบถวายบังคมครับเสด็จพ่อพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงนะเชิญตรงนี้ลูกไปเจ้าค่ะไปพี่เปียกมาทางนี้ อืมหม่อมพ่อเป็น เตส่วน ก็คนเดียวที่เปียกทำไมอ่ะเปียกไม่เชื่อเด้อเชื่อหม่อมพ่อครับหม่อมพ่อไม่ชอบไก่ชนนะไม่เอา มันบาปเปียกถ้าถ้าไม่เอาไก่ชนก็ นกลงหัวจุกเพื่อ อะไรนะนกลงหัวจุก ถ้าหม่อมพ่อเอาผมให้ยังอยู่สองตัวเอาไปไหนอ่ะโอ้ยหม่อมพ่อ นกลงหัวจุกหน้าเล่หัวเช้าเช้าพ้นน้ำ พอพ้นแล้วก็ไปแคว้นหน้าเรือนติดวิวติดวิว บ่าถึงแคว้นแข้งรางวัลลุย ตวงเป็นหมื่น ควายตวงร่องควายตัวหมื่นแต่นกลงตัวเสียหมื่นแพงว่าควายเหลา ถ้าหม่อมพอเอาผมผมไม่ไม่เอาหรอก ฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบนกนะมันบาป ขังมันไว้มันจะต้องโบยบินในท้องฟ้าหนุ่มมาขังไว้ทำไมอ่ะ ถ้าไม่ชอบนกลงเอาหลวงพ่อคูณตะกงเพื่อ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคนรัฐที่มาองค์นี้มีประสบการณ์ รุ่นไหนรุ่นรุ่นกูให้มึงเฮ้ย นี่ฉันเป็นเจ้าเมืองพูดมึงพูดกูยังไงมือมือหลวงพ่อคูณกันเรื่องมึงกูเบ้ มีประสบการณ์เลยไปถอดทิ้นเบตุงเหล็กปีเลว มองพอเชื่อไหมครับ รถลงเหวตายเม็ดสิบเก้าคนเลือผมคนเดียว แขวนองค์นี้แขวนองค์นี้ รอดอยู่ได้ยังไงอ่ะ หรือไม่รอดอ่ะผมแขวนเลยผมนอนรับมนูไปไม่ปลุกเออไปครับ ศักดิ์สิทธิ์ยังไงองค์ ก็ระกงกัน เกลเกล เกลอืมออกมาจ้ะ มาจ้ะเขาไปกันมาแล้ว เออบ่ได้ออกมั้งไม่ได้ยืนหรือไม่ที่ยืน หยวกสั้นนี่เร็ว ตัดหยวกสั้นนักเรง หยวกได้บนนี้ก็ลุยเร็ว มึงมาจากไหนนักหน้า ไปพักผ่อนนะลูกนะ เออพอสายชนไปเจ้าค่ะพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงลูกครับผม พาลูกสาวมาพักผ่อนนะพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะให้คำตอบกับเขา
พักผ่อนตามสบายนะลูกนะเพราะสายชน สายชนอย่าลืมนะลูก ว่าเสด็จพ่อน่ะเป็นคนที่มีจิตใจเที่ยงตรงไม่ลำเอียงหรอก ถึงแม้ทองจะเป็นคนยากคนจนลูกจะเป็นคนยากคนจนแต่ว่าเสด็จพ่อน่ะก็ไม่ได้รังเกียจ สายชนไปเจ้าค่ะ โชคดีลูกนะพรุ่งนี้เช้าเจอเจอกันนะ
ครับเเสด็จแม่
อืม แล้ว เมื่อคืนนอนฝันบ้างไหมลูก
ไม่ครับ
เขาบอกว่าคนจะโชคดีมันจะมีฝันเป็นลางนะ คนที่สองชื่ออะไรหรือจ๊ะ หืม ชื่ออะไรเหรอ ชื่ออะไรเหรอลูก
ใช่ไหมบอกกันจ้ะ แล้วเรียกกูรู้กูบอกเพื่อมึงกูแกว่าลุย เขาให้เครียด
ชื่ออะไรหรือจ๊ะ
ยอดทองปายะค่ะ ปายะค่ะปายะค่ะก็กำมกโชนเลย กูชี้เที่ยวไปให้มันเรือไป ปายะค่ะก็ว่าปายะค่ะ
ยอดทองเหรอ
เออกูเลย <laughs> กูเลย
ดีแล้วน่ะพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงนะมาเจอกันตรงนี้ นะลูกนะ
ครับผม
ศรีประไพตามแม่มาทางนี้ลูกมาแล้ว
เออ นั้น องค์หญิงครับกระหม่อม กระหม่อมกราบถวายบังคมลา
เดี๋ยวสิอย่ารีบ
ได้ไงได้ได้ กูเดินยกขึ้นไปกว่าเป้ายิงไม่แรงได้เลย พอน้องใส่จนตายยกขึ้นเดี๋ยวสิอย่าแคบ อย่าแคบ ปัจจากกลางผมอย่าแคบก็ว่าอย่ารีบ ทำไมเลยครับองค์หญิง
จะไปพักผ่อนใช่ไหม
อ๋อไม่ไปเจ้าค่ะกระหม่อม กระหม่อมจะเดินทางกลับบ้านวังน้ำวน
อ้าวทำไมอะ ไม่รอฟังคำตอบพรุ่งนี้เหรอ
ไม่ไปเจ้าค่ะ
ทำไม
กระหม่อมไม่มีไม่มีทางที่จะชนะ
ใครบอกอะ
กระหม่อมรู้ไปเจ้าค่ะ ไม่มีพ่อคนไหนเลือกคนจนให้เป็นบุตรเขยหรอก ไม่มีพ่อคนไหนเลือกคนจนจนให้เป็นสามีของลูกสาว กระหม่อมจนกระหม่อมไม่มีเงินทองกระหม่อมสู้เขาไม่ได้ กระหม่อมอยู่ไปพรุ่งนี้เช้ากระหม่อมก็จะอายคน ต่อหน้าสาธารณกำนันเนี่ย กระหม่อมไปซะดีกว่า นั้นกระหม่อมกลับละ
ไม่อยากสิค่อยไปนะ
ชัดกลัวจริงไงปีนี้แต่ มึงรู้หรือว่ามึงแพ้ฮะ มึงรู้หรือว่ามึงแพ้ พี่ทอง พี่ทองอย่าลืมว่าเรามันจนจนกับพระองค์ยิ่งให้กำลังใจอยู่นู้นไอ้นี่กว่าป้าจะเป็นหัวเล่นไม่ได้หยัดผม ป้าใจไม่เม็ด มาจะปัจจันลุงมาจนตรงข้าหยัดแม่มจนครึ่งเขานั่นน่ะเนี่ย เออ มันต้องจนให้เม็ดเลยจนให้ตั้งตั้งใจเลย กลัวไรเหรอ โจ้เข้าไปนุกองค์ยิ่งให้โอขาดเร็ว
สายชน
ไปเจ้าค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเก้าโมงสายชนอาจจะเป็นคน คนดีคนหนึ่งหรือคนเก่งคนหนึ่งของเด็จพ่อก็ได้
คงจะเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นไม่เจ้าค่ะถ้าเป็นเช่นนั้น
ไม่เป็นไรหรอกนะ พักผ่อนให้สบายเดี๋ยวจะให้คนมารับรอง เรือนสามหลังน่ะไปพักผ่อนได้ตามสบายเลยนะเออประทานโทษ คนกลางชื่ออะไรหรือจ๊ะ ชื่ออะไรเหรอ
เออยศยศต้องพะยะค่ะ
โอ้ยอดทอง
พะยะค่ะ
ทอง
พะยะค่ะพะยะค่ะ
ตื่นสายชนด้วยนะพรุ่งนี้เช้าอย่าลืมนะอย่านอนตื่นสาย
ต้องไอ้ต้องเตือนกระปอกไปบอกมันนอนวันเตียงอยู่ เจ้าขี้ขานมันเลย
โชคดีนะสายชน
ไปเจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะมีคนมารับรองที่ไปก่อนแล้วล่ะ
ว่าไงพี่ทองกลับไหมกลับเฉย องค์ยิ่งใหญ่คนมารับรองในตัวเดียว มึงอย่ากลัวนะไม่รู้แล้วผมไม่เอาแล้ว หรือพี่ทองจะรอรอก่อนตาพรุ่งนี้เช้าเก้าโมง เก้าโมงคนนี้ ไปจะไปไปมึงไปพบกันดูดูนุกไข่จูมามันใจมาองค์ยิ่งใจมารับรองแล้วนุ เอานั่นก็ ให้เขาต้อนรับพี่ทองกันแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาเลยต้องอ่านมึง เออสวัสดีครับก็โทษชื่ออะไร
ชื่อแห้งค่ะ
โอ้น้องเอง
ค่ะ ชื่อเล่นค่ะ
โอ้แล้วชื่อจริงอะ
ราวีค่ะ
ชื่อน้องราวี
ค่ะ
แล้วชื่อถึงชื่อจริงชื่อเล่น
มือมือดาราก็มักจะเอาชื่อเล่นขึ้นหน้าชื่อจริงตามหลังค่ะ จันชื่อเล่นแห้งชื่อจริงราวีเขาเรียกแห้งราวีค่ะ
แห้งราวี อืมนี่นี่น้องแห้งราวีเป็นดารา
ดาดาดาราค่ะ
ดาราไรดง
เป็นนักเดินแบบค่ะปุ้ม
นั่นเดินไม่เคยเล่กับปุ้มวันนี้ ไปเดินเดินแบบ
เดินแบบ
ไปประเทศไหนมั่งเนาะ
ไปทุกประเทศค่ะ ประเทศจีนประเทศเยอรมันประเทศอังกฤษ แต่แต่ว่าถ้าว่าไปเดินที่ประเทศนอกต้องเปลี่ยนชื่อก็ไม่ให้ชื่อนี้แล้วค่ะ